สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุขคนพี่น้องพบพ่อกับเฮาพี่น้อง หมวกอีเทิงต่อพ่อพี่น้อง โอ้ พาลูกอยู่กับผัวพี่น้องเอ้ย แล้วก็ลงมาหา อัน อ้อยเหยื่อพี่น้องอ้อยเหยื่อใต้ดินพี่น้องเอ้ยมานำเหยื่อ มานำเหยื่อว่าซั่น นำเหยื่อใต้ดินดักห้องใต้ดินพี่น้องเอ้ย มาขุดจิหล่อว่าซ่านพี่น้องถ้าแม่ก็มานำมาผู้ย่างรีบไปเถียงผู้เลย สิไปหาใหญ่งัวถ้าแม่นะกะ เฮาน่ะก็สิมาขุดจิหล่อพี่น้อง บูสิได้หรือบ่พี่น้องเป็นไดมื้อนี้หนาสดอยู่เบิดมื้อพี่น้องหนาสดก็เป็นอะไรยังงามอยู่บ่ <laughs> FC เห็นว่าย่องตัวเองก็สุดยอดซั่น ก็เว้าไปซั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่เว้าก็บ่ได้หัวพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ย่องตัวเองไผสิมาย่องเนาะพี่น้องเนาะควายขี่มันก็เงึ้งหางเองมัน ขี้ละหรืองามกับของเฮาเฮาก็ย่องเองนี่แล้ว บ่ลายยายห่างพี่น้องเอ้ย พ่อมุทิตาว่าแถวแถวขางสวนมันว่าสันดอนตัวน่ะเบิ่ง ไปเบิ่งดอนตัวน่ะพี่น้องไปนำกัน กู้ยพี่น้องเอ้ย มาเอาคนเดียวอีกแล้วอีเอื้อยก็ไปแล้วพี่น้อง อีเอื้อยก็ไปแล้ว หากไปคนเดียวไปขุดขายนางบุมีเงิน สงสารนางพี่น้องเอ้ย บุมีเงินหาเงิน เลี้ยงลูกหาสาวกินคำ เป็นหนีท่วมหัวพี่น้องเอ้ย อุกน้ำมัน ขายเลขน่ะก็บ่พอสิได้ เขาติดหนีแล้วก็มันก็ติดหนีต่อ ว้าวน้ำมันนะ ในสายปล่อยลอยขี่ตัว ควายจิโร่บ่ได้มี เออได้เด่น ขุดจิโร่ก็ได้พี่น้อง หนาสดๆพี่น้องเอ้ย หนาสดๆเลย ผ้าพี่น้องเอ้ย มันรายเวียกรายงาน หาคลิปให้พี่น้องส้มเลยจนบ่ได้ลืมแต่งตัวพี่น้องขอโทษขอพระดาราเด้อพี่น้องเด้อ กูเขาขุดหลายหลายมีแต่บอนเขาขุด เอ้ยบี้ ว่าหันน่ะลงมาขุดอะไรบอกหลายหนึ่งแบ่งให้อีแม่ นั่นนี่แหละพี่น้อง คือมีคนเอาลูกคุณโนก็บ่ได้อยู่ซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย FC ลังคนเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะ เห็นแต่แม่ไปหาเฮ็ดเฮาก็ถ่ายคลิป โอ้ยเพราะว่า เห็นแต่แม่ไปหาอยู่หากินมาสู่กินเพราะว่า เฮาบ่เคยไปจักเทื่อจักสิไปในใดพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ตีดอกพี่น้อง บ่ตี FC ดอกเพราะว่า มันก็แม่นคือเพิ่นเว้าอีหลี ขนาดถ้าแม่เอาลูกแล้วก็โอ้ยให้กูไปดีกว่า สิว่าได้ซะ อ้าวมาพ่ออีเอื้อยพี่น้อง ได้บ่เฮ้ย ขุดขายอ้าโธ่ <laughs> แม่งอันนี้เขาดังกู หามึง <laughs> โว้ย อึดอีหลีอะลอได้ นี่ในเบื้องนี่ก่อนมันหักอยู่ในเงาไม้แล้วกูบ่ขุด ขุดเนี่ย นี่ นี่ นี่ในเงาอันนี้
ขุดอยู่แล้ว สอง มีแต่เหง้าไม้เด้อ อยู่แป้นบ่มีเด้
ป้าเบิ่งให้กูยอมมึงดูเฮ้ย อ้าก่อน อ๋อ 40-50 มันได้เด้อพี่น้อง คือว่ากูก็มาตำลังมึงบ่ได้เหิง เดี๋ยวให้มาขุดเนี่ย ค่อยๆ นี่ ขุดรถมึง นี่ถ่ายคลิปดอก ขนาดว่าเจ็บท้องเจ็บมดลูกพี่น้อง หากบ่ได้อยู่ คันอยู่ก็บ่มีเงินมีคำพี่น้อง ต้องได้หา นี่ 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 นี่แค่นี้ หาเช้ากินค่ำพี่น้องเอ้ย คันบ่หาก็บ่ได้กิน หามื้อเช้าเบิดมื้อแลง หามื้อเช้าเบิดมื้อแลง มึงขุดนี่มึงบ่เจ็บบ่ บ่ กูตอนขุดนี่บ่เจ็บดอกเนาะ บัดไปอยู่ไปนอนพุ้นแหล้ว บัดอยู่ซื่อๆ พุ้นแหล้ว บัดนี้ตอนไปนี่บ่เจ็บดอก มึงลูกหย่อน เฮ้ยนี่ เฮ้ยนี่ ในก้อนไม้นี่ กูโหลดมึง ฮ้อน ฮ้อน กูขี่รถมาได้ กูบ่ยอมย่างได้ เสียเวลา บัดอันผู้จอดว่าอยู่อันห้องทางเมือลุงนา นาลุงผู้ บัดเมือแล้วก็ขี่เมือมันไวกว่าย่าง เพื่อลูกหาย จอดรถมาปะไว้ หาค่าเมือสิไปใส่น้ำมันอยู่ น้ำมันเบิด พี่ควายพี่ ใส่อยู่ห้านเขา นี่นี่ควายนี่
ก้นรถนะ
เออ มันก้นรถ ถ่ายคลิปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ขอบมกขอบใจที่ติดตาม นี่นี่ขุดรถนี่ มันน่ะโขกได้ล่ะ พี่เฮ้ย พี่ พี่ ขุดรถมึง เด่นนี่ พอเปิ้นอยู่ดอกบัวที่ถุงกูขาด ห้างนะนี่ ฮักกันได้มาคูจิโร่นี่เนี่ยก่อนนี่ ในบ่อนกูเอิ้นมึงนี่ นิสัย เลาะ เลาะมันน่ะมีแต่บ่อนคนคูดเควนห้อยคูดใหม่ๆ กูว่าอีก้อนแล้วนี่กูว่า
โอ้ได้
บ่แม่นมึงติ ไผซะ เออ ห้อยขุดมาใหม่ๆ อีก้อนแล้วเนี่ยมากูจังเอิ้นหามึง แต่กูก็บ่เอิ้นแล้วกูคิดว่า อีแม่ก็ว่า โอ๊ย มันลงไปทางห้องแล้วมึงเอิ้นหามันโลด แม่ว่า นี่เด้อเฮ้ย หลายควายอยู่ นี่ นี่ควายหนึ่ง นี่ควายหนึ่ง นางสิกลับเขาเมืออยู่เฮือนแหละพี่น้อง นางสิกลับเขาเมือเฮือนอยู่บ้านล่ะ อ้วนบ่
ตัวแม่มันบ่อ้วน
ผัวนางก็สิกลับมาอยู่พี้ บัดนี้บ่ได้กลับมาอยู่บ้านย่าแล้วพี่น้อง นี่ พากันกลับมาอยู่เฮือนพี้แล้ว คงบ่ได้แต่งเมือเฮือนพี่น้อง เพิ่นเมืออยู่บ้านอันผัวเพิ่นซื่อๆ เพิ่นก็สิกลับมาแล้วบัดนี้ มาอยู่นำกันแล้ว ให้เพิ่นกลับเมือพุ้น เพิ่นบ่กลับ คันผัวมาอยู่พี้นำแล้วเพิ่นอยู่นำพี่น้อง เข้าใจแนวนั้นเด้อค่ะเด้อ หากลูกสิอยู่นำย่าบ่ก่อน ลูกน่ะบ่มาว่าซั่นพี่น้อง นี่เฮ้ยพี่ นั่นนี่ บ่ได้ซะบ่นั่นนี่นะ ไวแท้ ขุดจิหล่อน่ะไวไว ผู้ พิลึกพี่น้องเอ้ย ผู้ นางมักหากินแบบเงียบๆ ถึงแหละ ซับซับ โอ้ย นางหาขาย เฮาขุดป่น นางขายโลด นี่นะ นะฮะนะ ก้อยบักใหญ่นะ ต้องห่วงดอกพี่น้อง ไปทางใดต่อ เฮ้ย มันตันแล้วบอกว่าสิเมือ เมื่อยแล้ว น้ำมึงถือมาอยู่ น้ำอยู่รถกูผู้ใด ย่างมากิน กูก็สิกลับแล้ว จักหน่อยก็อีร้อยก็ตื่นหายแล้วนี่ นี่ขุดเอาโลดนี่ ขุดจิหล่อไวขนาด บักเดียวบ่ได้มานำกูได้ก่อน อยู่ในอีสมอีพลผู้
เอ้า เขามาบ่
บ่ กูไปหั่นเด้ กูไปมันไปนำหั่นเด้ เออ มึงบ่อยู่เนาะนี่ กูไปละหาอยากไปนำแล้วกะ ไปฮอดแล้วบ่มา อยากหลิ้นในอีสมอีพล
แล้วมึงสิไปเอา
เขามาเอาโทรศัพท์เด้ เขามาสากโทรศัพท์ ให้เขามานำ ให้มันมานำเขา คันบ่ให้ คันมันให้ ให้เขาโทรมาหาอีแม่ มาเดี๋ยวไปพ้อหมู่แล้วก็บ่อยากมาพี่น้องเอ้ย เออ ได้ฮู้มันนะ นางก็บ่สบายพี่น้องเอ้ย เป็นพยาธิยิง มดลูกบ่ดี มดลูกต่ำ มันเจ็บติ
บ่เห็น
เอา กลัวคันน้ำแกงบัดนี้กูสิมาเก็บแถวนี้ก่อนเลย
บ่เห็นหูมัน
โอ้ย เสียของ ปะ นี่เหงานี่มาขุดโลด กูบ่ได้ขุด เออ เฮ้ย มันเจ็บเด้ นี่ด่าไปแล้วบัดนี้ มาเอิ้นหาใด ไผสิเป็นหยัง เอิ้นซื่อๆ เอิ้นหามึง มันหกโพดเฮ้ย บ่ขุดก็อย่าบ่ มันมักอยู่หกๆ แล้วเนาะจิหล่อ นี่พี่ มีแต่บ่อนขุด เออ บี้มาขุดตั้งแต่น้ำลงพู้นเด้ เห็นบ่ มาบ่วันกะ นี่พี่ พี่ลึกยังวะ กูน่ะยากลูกบ่ได้มาใกล้มาทัด หาก็ลงมาเลาะเบิ่งขอป้าโถ เขาขุดแตกแต่แล่นมั่งเบิด เอาแหละแมงอันน่ะเขาดังกูเฮ้ย
มันสิได้ขายหรือมันสิได้กินแล้ว
ขายรถหนา
พอกินก็กิน บ่พอกินก็ขาย
ขายโลด แม่นติควายจิหล่อก่อนนั้น เออ เจ็บเด้ หาขุดนำป่านำดง วิถีชีวิตบ้านนอกพี่น้องก็แบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่เฮ้ยควายนี่ ห้วยแมงอันนี้เนาะ เขาดังกูระบอกออกเลย เออ หมดครบนี่ เดี๋ยวสิเบิ่งสิไปขุดควายแดดนะ เมือพร้อมกูบ่ เมือก็เมือปะ เมื่อยเด้ กูก็หาก็มาได้ขุดจิหล่อนั่นนี่นะ นอนกูพอมึงนี่นะนี่ นี่
เขา ถุงยางขาดเลย
ไม่ใช่ บ่
ถุงยางขาดไปนั่นแหละ
ปะ เมือ โห น้ำเต็มตู้กินเยอะเบิด หิว ถ้าเรากูยังเอาตุกใหญ่มา
ลุกยังเฮ้ย ลุกยัง
มาฮอดก็พอดีตื่น อย่าให้ลูก อย่าให้ได้ อย่าให้ได้ ทุยาไหมลูก ทุยาไหม
โอ้ย สิทุบ่หากระตื่นนอน ทุยาดู
ทุยาดูลูก
บ่ บ่ ลงมาทุดู
ทุดูลูก ทุดู หากระตื่นบ่มีอารมณ์แล้ว ว่าแต่บ่จอดรถแล้วก็ตื่นปั๊บ ฮู้ฮู้ ทุยา
อะทุ
บ่อยากทุก็บ่ทุ ลาแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ด้วยพ่อ
พ่อ ฮะ อีพ่อเอาทำมาใส่
เข้าบ้านได้ค่ะ
ทุ พี่น้อง มันมืดพี่น้องเอ้ย
ตื่นนอนมาก็สิให้
บ่ฮอด
หาในก้นกระตุกนะ ก้นกระตุกนะ มันสิไปแล้วผู้ข้างนะ
จักมันสิฮอดรอดหรือบ่ ป้าถุงข่อยเคยออกก่อน ของอยู่คอกหมูบ่อยากไปเอา
แม่เปลี่ยนเครื่องก่อน
พี่น้อง อีพ่อไปเอาเท้ามา ลาเด้อพี่น้องเด้อ พอก็ได้ก็แซ่บพี่น้อง ไปหาเปลี่ยนเครื่องอาบน้ำอาบในมาเอาลูกก่อนพี่น้อง งามอีหลีเนาะ คือบ่อันน่ะ มันสิบ่บูดซะบ่